เรื่องรอยยิ้มสีเลือด เพชร หญิงสาววัย 25 ปี เกิดมาในครอบครัวที่ยากจน เธอทำงานหนักเพื่อหาเงินเลี้ยงดูครอบครัว แต่ชีวิตที่แร้นแค้นทำให้เธอใฝ่ฝันถึงชีวิตที่ดีกว่า เธอใฝ่ฝันอยากมีบ้านหลังใหญ่ มีรถคันหรู และใช้ชีวิตอย่างสุขสบายโดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน วันหนึ่งโชคชะตาก็พลิกผัน เมื่อเพชรได้พบกับธานิน เศรษฐีหนุ่มรูปหล่อ ธานินรู้สึกดึงดูดเพชรในทันที เขาชอบความสวยหวานและความไร้เดียงสาของเธอ ธานินเริ่มจีบเพชรอย่างจริงจัง เขาพาเธอไปทานอาหารหรู ซื้อของขวัญราคาแพง และพาเธอไปเที่ยวต่างประเทศ เพชรหลงใหลในเสน่ห์และความร่ำรวยของธานิน เธอรู้ดีว่าธานินมีภรรยาแล้ว แต่เธอไม่สนใจ เธอคิดว่าเธอสามารถแย่งชิงธานินจากนวลภรรยาของเขาได้ ในที่สุดธานินก็ตัดสินใจเช่าคอนโดหรูให้เพชรอยู่ เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังอยู่ในฝัน เธอมีทุกอย่างที่เธอเคยใฝ่ฝันไว้ แต่ความสุขของเธอก็เป็นเพียงภาพลวงตา นวลภรรยาของธานินเริ่มสงสัยในความสัมพันธ์ของสามี เธอสืบจนรู้ว่าธานินมีเมียน้อย นวลรู้สึกเสียใจและโกรธแค้น เธอพยายามขอร้องให้ธานินเลิกคบกับเพชร แต่ธานินไม่ยอม นวลตัดสินใจฟ้องหย่าธานิน คดีความยืดเยื้อยาวนานหลายปีในที่สุด ศาลก็ตัดสินให้ธานินแบ่งทรัพย์สินให้กับนวลเป็นจำนวนมาก ธานินสูญเสียทุกอย่าง เขากลายเป็นคนจน เพชรก็สูญเสียทุกสิ่งเช่นกัน เธอถูกธานินทิ้ง เธอไม่มีเงินไม่มีที่ไป เธอรู้สึกเสียใจและโกรธแค้นตัวเอง เพชรรู้สึกเหมือนตัวเองถูกสาป เธอสูญเสียทุกอย่างเพราะความโลภ เธอเริ่มตระหนักว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากเงินทอง แต่มาจากครอบครัวและคนที่รักเรา เพชรตัดสินใจกลับไปหาครอบครัว เธอขอโทษพวกเขาสำหรับความผิดพลาดของเธอ ครอบครัวของเธอให้อภัยเธอและต้อนรับเธอด้วยอ้อมแขนที่อบอุ่น เพชรเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอทำงานหนักและเก็บออมเงิน เธอตั้งใจจะสร้างชีวิตที่ดีให้กับตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาใคร หลังจากเพชรกลับไปหาครอบครัว ชีวิตของเธอก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เธอตั้งใจทำงานเก็บออมเงินและพยายามสร้างชีวิตที่ดีให้กับตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาใคร 1 ปีต่อมาเพชรก็ได้พบกับชายหนุ่มที่ชื่อไทย เขาเป็นคนดีใจดีและรักครอบครัว เพชรและไทยคบหากันเรื่อยๆ และในที่สุดก็ตกลงแต่งงานกัน เพชรรู้สึกมีความสุขมาก เธอคิดว่าเธอได้พบกับรักแท้แล้ว แต่เธอไม่รู้เลยว่าบาปกรรมที่เธอเคยก่อไว้จะตามหลอกหลอนเธอ วันหนึ่งนวลอดีตภรรยาของธานิน ปรากฏตัวขึ้นที่หน้าบ้านของเพชร นวลดูโทรมและอ่อนแอ เธอมาบอกเพชรว่าธานินป่วยหนักและกำลังจะตาย เพชรรู้สึกสงสารธานิน เธอตัดสินใจไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาล เมื่อเธอเห็นธานินนอนนิ่งอยู่บนเตียง เธอก็รู้สึกเสียใจและโกรธตัวเอง ธานินขอโทษเพชรสำหรับทุกสิ่งที่เขาเคยทำ เขาบอกเธอว่าเขารักเธอและอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเธอ เพชรรู้สึกสับสน เธอไม่รู้ว่าจะตัดสินใจอย่างไร เธอรักไทย แต่เธอก็รู้สึกสงสารธานิน ในที่สุดเพชรก็ตัดสินใจให้อภัยธานิน เธอรู้ว่าธานินได้รับบทเรียนราคาแพงจากเหตุการณ์นี้ เธอไม่อยากให้เขาตายด้วยความรู้สึกผิด ธานินเสียชีวิตในอีกไม่กี่วันต่อมา เพชรรู้สึกเศร้าโศกเสียใจ แต่เธอก็รู้ว่าเธอทำสิ่งที่ถูกต้อง หลังจากงานศพของธานิน เพชรก็ตัดสินใจบอกความจริงเกี่ยวกับอดีตของเธอให้ไทยฟัง ไทยรู้สึกโกรธและเสียใจ แต่เขาก็ให้อภัยเธอ เพชรและไทยเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน พวกเขารักและดูแลกันเป็นอย่างดี วันหนึ่งเพชรก็ตั้งท้อง เธอดีใจมากที่จะได้มีลูกกับไทย แต่ความสุขของเธอก็ไม่ยั่งยืน เมื่อเธอเริ่มมีอาการป่วยหนัก เพชรไปพบแพทย์ แพทย์วินิจฉัยว่าเธอเป็นโรคร้ายแรง โรคนี้เกิดจากความเครียดและความกังวล เพชรรู้สึกสิ้นหวัง เธอคิดว่าเธอจะต้องตายและทิ้งไทยกับลูกไว้ เพียงลำพัง แต่ไทยไม่ยอมแพ้ เขาพยายามหาทางรักษาเพชร เขาพาเธอไปพบแพทย์หลายแห่ง และลองใช้ยาหลายชนิด ในที่สุดเพชรก็มีโอกาสได้ผ่าตัดรักษาโรคร้าย เธอรู้สึกกลัวและกังวล แต่ไทยก็อยู่เคียงข้างเธอเสมอ การผ่าตัดประสบความสำเร็จ เพชรรู้สึกดีขึ้นมาก เธอรู้สึกขอบคุณไทยสำหรับทุกสิ่งที่เขาทำ เพชรรู้สึกสำนึกผิดในบาปกรรมที่เธอเคยก่อไว้ เธอตัดสินใจทำบุญทำทานเพื่อไถ่บาป เธอไปช่วยเหลือเด็กกำพร้า บริจาคเงินให้กับมูลนิธิต่างๆ และทำงานอาสาสมัคร เพชรรู้สึกมีความสุขมากที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น เธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอมิได้ไร้ค่า ในที่สุดเพชรก็คลอดลูกชาย เธอตั้งชื่อลูกว่าก้อง ก้องเป็นเด็กที่น่ารักและร่าเริง เขาทำให้เพชรและไทยมีความสุขมาก เพชรรู้สึกขอบคุณสำหรับชีวิตครอบครัวที่อบอุ่น เธอรู้ว่าเธอโชคดีที่มีไทยและก้องอยู่เคียงข้างเธอ แต่ความสุขของเธอก็ไม่ยั่งยืน เมื่อเธอเริ่มมีอาการป่วยอีกครั้ง เพชรไปพบแพทย์ แพทย์วินิจฉัยว่าโรคร้ายของเธอได้กลับมาอีกครั้ง เพชรรู้สึกสิ้นหวัง เธอคิดว่าเธอจะต้องตายและทิ้งไทยกับก้องไว้เพียงลำพัง แต่ไทยไม่ยอมแพ้ เขาพยายามหาทางรักษาเพชรอีกครั้ง เขาพาเธอไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและลองใช้ยาใหม่ๆ ในที่สุดเพชรก็มีโอกาสได้เข้ารับการรักษาด้วยวิธีใหม่ การรักษานี้มีความเสี่ยงสูง แต่เป็นโอกาสเดียวที่จะทำให้เธอหายจากโรคร้าย เพชรรู้สึกกลัว แต่ไทยก็อยู่เคียงข้างเธอเสมอ เขาให้กำลังใจเธอและบอกเธอว่าเขาจะอยู่รอเธอ การรักษาประสบความสำเร็จ เพชรรู้สึกดีขึ้นมาก เธอรู้สึกขอบคุณไทยสำหรับทุกสิ่งที่เขาทำ เพชรรู้สึกสำนึกผิดในบาปกรรมที่เธอเคยก่อไว้ เธอตัดสินใจใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อไถ่บาป เธอใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ทำบุญทำทาน และช่วยเหลือผู้อื่น เพชรรู้สึกมีความสุขมากที่ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย เธอรู้ว่าชีวิตของเธอไม่ได้ไร้ค่า หลายปีต่อมา เพชรก็เสียชีวิตอย่างสงบด้วยวัยชรา ไทยและก้องรู้สึกเสียใจ แต่พวกเขาก็ภูมิใจในตัวเธอ เพชรได้สอนให้พวกเขารู้ว่าบาปกรรมมีจริง แต่ก็สามารถไถ่บาปได้ เธอได้สอนให้พวกเขารู้ว่าชีวิตมีค่า ควรใช้ชีวิตให้คุ้มค่า เธอได้สอนให้พวกเขารู้ว่าความรักและครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต จบบริบูรณ์